สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
ไปชั้นหนึ่งละ Door opening ไป กับหลาน กับหลาน เยี่ยมคนป่วยเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เอาเลย เดินออกก่อนหน้าเดินออกตอนหน้า ยายถ่ายรูปให้ ย่างไป เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวคุณหมอหนีหมด เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มือมา เดี๋ยวไม่ทันคุณหมอ คุณหมอหนีหมด ตื่นแต่เช้า ก็ไปทำงาน ชีวิตมีแต่งาน หมูปิ้งกินหมูปิ้งไหม กินไหม หมูปิ้ง
อยากกินมะม่วง
โอ้เดี๋ยวค่อยกิน ไม่มีเวลาแล้ว ไม่เท่าไหร่
5 บาทจ้า
5 บาท เอา4 ไม้
จ้า
ที่มา
เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเห็นบ่ ไม่ไม่เหรออันนี้เห็นไหมไม่ไม่ เข้าไหมคะ
ไม่บอ เอาเงินก่อน
แม่เอาข้าวเหนียวบ่
เขา บอ
บ่เอาข้าวเหนียว
เท่าไหร่คะ
20จ้ะ
โอ้ยอยากจะเสียบ
ปามาเร็วๆ ซื้ออะไรไปให้พี่แจม
หันบันไดไหม หันบันไดไหม
ซื้ออะไรไปให้พี่แซมข้าวผัดกะเพรา
อะไรดีจ๊ะกะเพราไข่ดาวจ้ะ
กล่อง 5 บาท
25 บาท บะหมี่ก็25
สองกล่อง
จ้าใส่รวมกันเลยนะคะ
ค่ะ
คนสวยอุ้ยใส่เสื้อ ไม้งามๆ ข้าวห่อหมูห่อไก่อยู่ฝั่งโน้นนะจ๊ะ
ไปโรงเรียนไหมคะวันนี้
ไป
อ๋อเหรอ
20ห่อหมูห่อไก่ บะหมี่ยังมีอยู่เหรอคะ จ้ะ ขอบคุณมากค่ะเลือกเลยจ้าโอ้กี่ถุงจ๊ะ
เอาอะไร
ถุงละ20 บาทจ้ะ
เอาไก่เนาะเอาไก่ถุงหนึ่ง
25 บาทจ้า
เอาไหม
เอากี่ห่อลูก
หยิบเอาใส่ถุง
จ้ะได้เลยจ้ะจ้า
ตรงนี้น้ำมันได้ไปเอาพุ่นบ้องนี่เดี๋ยวให้อยู่บ้านนี้อยู่เด้อ
พอพรพอพร เดี๋ยวนะพี่แป๊บ
เออพันไปเดี๋ยวจะไปเอาเด้อเดี๋ยวไปให้จะถุงเบิ้งประมาณ 5 โมงครึ่งเขาก็เห็นอยู่เขาออกขายเด้อ มานี่ก็ได้ถือมานะ
มาใส่กระเป๋ามา
ตาแล้วก็สบาย
ขอบคุณนะคะ
ป้าลูกละข้ามถนน
เอาอะไรดีจ๊ะ
เดินข้ามถนน ไปย่างๆไปเนี่ยแล้วก็ไปเดินข้ามถนนตรงนั้น เออเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ขนม แม่นอย่างไร
เอากำจ้ะ
เอากำใส่กล้วย
จ้ะ
เอากำอันนี้ เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวไปไม่ทันหมอ
30
30เจ็ด เอามาเอานั่นมา ไปไม่ทันละ ขวดเท่าไหร่ ขวดหนึ่งหยิบมาเลย
ก็ได้เฮ็ดละมันพระนะ ขอบคุณค่ะ
เอาอีกขวดหนึ่ง ป้าบันนี้พอแล้วไปเร็ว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 ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ข้ามตรงถนนตรงไหนกินจุข้ามตรงนี้ก็ได้เนี่ย ข้ามถนน แซ่บ มาลูกมา มาเอามาใส่ถุง มา ข้ามถนน จอดรถขวางทางแล้วแต่เร็ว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  ไปข้ามไปกับเพื่อนหนึ่ง ข้ามเลย ไปไม่ทันคุณหมอ
นี่แล้วต้องไปถึง
รถ ไป เข้ามา ทันคุณหมอ
ลงมาถึงขอนแก่นนี่เหรอ ทำไม ถ้ามันมาเร็วแท้ แม่ Daojai เวลาเรา
จ๋า
ที่ขาย
เอาเดี๋ยวไม่ทันคุณหมอ เดี๋ยวยายปิดกล้องก่อน มายังมา